ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พาลงทางใต้โดยเฉพาะฝั่งอันดามัน มาเยี่ยมชมองค์กรเครือข่ายกลุ่มประมงพื้นบ้านตำบลคุระอำเภอคุระบุรีจังหวัด พังงานะครับทางฝั่งอันดามันซึ่งพี่น้องได้รวมกลุ่มกันถึง300คนจัดตั้งเป็นองค์กรเครือข่ายจดทะเบียนเป็นองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่นมีการปรับเปลี่ยนแนวคิดจาก แนวคิดที่ทรัพยากรประมงที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของมาเป็นทรัพยากรที่ทุกคนร่วมเป็นเจ้าของ เดิมนั้นทรัพยากรมากมายโดยเฉพาะปูม้านะครับเมื่อทำการประมงไปช่วงระยะหนึ่งก็พบว่าทรัพยากรลดลงจึงได้มีแนวคิด รวมกลุ่มกันที่จะบริหารจัดการและก็ศูนย์ป้องกันและปราบปรามประมงก็ได้เข้าไปร่วมคิดร่วมทำร่วม กันปฏิบัติร่วมวางแผนจนเกิดประโยชน์ที่สำคัญกลุ่มนี้เองได้ร่วมแนวคิดในการอนุรักษ์ที่หลากหลายไม่ว่าเป็นการอนุรักษ์ปูม้าจัดตั้งธนาคารปูโดยตั้งกฎกติกาและก็ยังดูแลสัตว์น้ำที่หายากและใกล้สูญพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นพยูนไม่ว่าจะเป็นม้าน้ำนะครับหรือหอยชักตีนนะครับจนปัจจุบันนี้เองมีแนวหญ้าทะเลที่อุดมสมบูรณ์เป็นแหล่งที่จะก่อให้เกิดทรัพยากรให้มีใช้นะครับอย่างทั่วถึง
ครับเมื่อก่อนชาวประมงพื้นบ้านเราตำบลคุระและพื้นที่ใกล้เคียงเรามีการทำประมงกันอย่าง แพร่หลายครับ แล้วก็เป็นเครื่องมือที่ว่า มีระบบการทำลายล้าง อย่าง สูง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือชาวบ้านทำประมงกันแบบไร้ความรับผิดชอบแล้วก็ไม่รู้เรื่องของกฎหมายเกี่ยวกับการประมง เลยทำให้มีการกระทบกระทั่งกันใน ระหว่างชุมชนต่อชุมชนครับ แล้วก็ปัญหาใหญ่ที่ว่าติดตามมาคือทำให้ทรัพยากรใน ท้องที่และชุมชนใกล้เคียงเนี่ยมันลดน้อยลงเป็นอย่างมาก ก็เลย การมีข้อพิพาทครั้งนี้ได้มีหน่วยงานจากของประมงได้เข้ามาไกล่เกลี่ยในระดับความขัดแย้งของชุมชนแล้วก็ได้มาให้ความรู้กับชาวบ้าน แล้วก็ทำความเข้าใจให้ชาวบ้านรู้ถึงปัญหาที่เกิด แล้วก็เพื่อให้เป็นการ อนุรักษ์ทรัพยากรอย่างยั่งยืนให้กับลูกหลานและคนในชุมชน จนกระทั่งกลุ่มได้มีการจัดตั้งกลุ่มขึ้นมาเป็นเรื่องเป็นราวเมื่อวันที่ 30 มีนาคม 2559 เป็นต้นมาครับ จากที่เราจัดตั้งกลุ่มขึ้นมา ชาวบ้านในชุมชนมีโอกาสปรึกษาพูดคุยกันมากขึ้น รู้สึกได้ว่าเกิดความสามัคคีในชุมชน เปลี่ยน ความคิดไปจากที่เคยคิดว่าทรัพยากรสัตว์น้ำไม่มีใครเป็นเจ้าของ มาถึงตอนนี้เราเรียนรู้ว่าเราทุกคนเป็นเจ้าของร่วมกัน เราต้องหวงแหนทรัพยากรสัตว์น้ำของเรา ทำยังไงก็ได้ให้เกิดความอุดมสมบูรณ์และยั่งยืน ตอนนี้กิจกรรมหลักที่ว่ากลุ่มดำเนินการอยู่ก็คือ 1. จัดทำธนาคารปูม้าหมึกกระดอง ม้าน้ำ เพื่อให้ชาวบ้านที่จับสัตว์น้ำเหล่านี้ ได้มาแล้วก็จะนำมาพักไว้ที่ธนาคารเพื่อรอให้ออกลูกแล้วก็นำปล่อยคืนสู่ท้องทะเล 2. กำหนดเขตอนุรักษ์ฟื้นฟูหญ้าทะเล เพื่อให้เป็นแหล่งอาหารของสัตว์น้ำที่หายากเช่นปลายูนม้าน้ำ และยังเป็นแหล่งอาศัยของสัตว์น้ำวัยอ่อนทั้งลูกปูม้าที่ได้จากการเพาะฟัก และพันหอยชักตีนที่นำไปมาปล่อยไว้ 3. ร่วมสร้างชุมชนสะอาดปราศจากขยะ โดยจัดเก็บขยะทั้งในพื้นที่ชุมชนและขยะในทะเล ที่ติดมาจากการทำประมงนำมาคัดแยกประเภทและนำไปสู่กระบวนการจัดการกำจัดอย่างถูกต้องครับ
ในชุมชนเรามีการกำหนดเขตอนุรักษ์เพื่อปกป้องทรัพยากรสัตว์น้ำในชุมชน กรมประมงจึงแนะนำให้มีการตรวจตราระมัดระวังการทำประมงผิดกฎหมาย หรือลุกล้ำเข้ามาในเขตอนุรักษ์ กรมประมงจัดอบรมหลักสูตร ผู้ช่วยเหลือการปฏิบัติงานของพนักงานเจ้าหน้าที่ให้กับชาวบ้าน ในชุมชนเพื่อให้ชาวบ้านช่วยกันดูแลเป็นหูเป็นตา ดูแลทรัพยากรในชุมชนเรา ปัจจุบันองค์กรเครือข่ายประมงพื้นบ้านตำบลคุระ มีเนื้อที่เขตอนุรักษ์ทั้งหมดประมาณ 500 ไร่ มีสัตว์ทะเลหายากจำพวกพะยูนเต่าทะเล เข้ามาหากินในเขตอนุรักษ์ของเรา พวกเราก็ภูมิใจที่สามารถร่วมอนุรักษ์และรักษาทรัพยากรสัตว์น้ำเหล่านี้ให้อุดมสมบูรณ์ ไม่สูญพันธุ์ อนุรักษ์ไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปครับ
หลังจากได้มีการรวมกลุ่มนะครับในการบริหารจัดการอย่างเกิดความเข้มแข็งแล้ว กลุ่มเองก็ได้สร้างเครือข่ายในการจัดการตลอดในพื้นที่ จนขณะนี้เองกลุ่มก็สามารถขยายเขตอนุรักษ์ทรัพยากรประมงจาก 300 ไร่เป็น 500 ไร่ทำให้ทรัพยากรประมงในพื้นที่นั้น เพิ่มขึ้น สามารถทำให้ประมงพื้นบ้านนะครับ ทั้ง 300 รายและชาวประมงใกล้เคียงมีแหล่งทำการประมง และที่สำคัญนะครับก็ได้มีการถ่ายทอด หลักการบริหารจัดการจากรุ่นสู่รุ่นจนไปสู่เยาวชน โดยมีโรงเรียนประมงชุมชน ที่เป็นต้นแบบให้ชาวประมงเข้ามาเรียนรู้เข้ามาศึกษา เพื่อที่จะให้แหล่งทรัพยากรประมงแหล่งนี้เป็นของคนรุ่นถัดไปอย่างยั่งยืน